สวัสดีครับ เราก็มา Disneyland Hongkong กันนะครับ สนุกแน่นอนครับวันนี้ ก็จะมาแนะนำเครื่องเล่นเด็กเล็กที่น่าจะเล่นได้นะครับ อันแรกเลย Dumbo นะครับอันนี้เราก็รอคิวแล้วก็ขึ้นเลยนี่ครับผมอยู่กับคนเล็กนะครับ ก็ขึ้นมานั่งด้วยกัน ส่วนพี่คนโตก็ตื่นเต้นมากครับ อยู่กับแม่เขานะครับ มันสามารถขึ้นลงได้เราบังคับได้ด้วยตัวเองนะครับ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย ไม่เร็วมากครับตัวนี้ อันต่อมาก็อยู่ใกล้ๆกันเป็น Winnie the pooh นะครับ ก็เป็นเหมือนเล่านิทาน Winnie the pooh ผ่านการนั่งรถไฟไปนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ใกล้ๆกันและสนุกมากคือม้าหมุนนั่นเอง นะครับ เด็กเด็กเล็กก็นั่งกับผู้ปกครองไปนะครับ ส่วนเด็กโตหน่อยอย่างพี่เขา3ขวบนะครับ ก็มีนั่งได้ด้วยตัวเองแล้วมันจะมีอุปกรณ์ safety นะครับ คอยรัดป้องกันอยู่ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกมากครับตัวนี้ ของอีกชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยเป็น bubble นะครับ เมื่อกดปุ่มแล้ว bubble จะออกมาเยอะเลยเด็กๆชอบมากนะครับ แล้วก็ ของกินเพิ่มพลังกันหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเล่นเครื่องเล่นต่อไป นี่อย่างตัวเล็กก็ได้โอกาสเดินนะครับ หลังนั่งมาทั้งวันเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับเรียกว่า Slinky Dog นะครับ ก็เร็วหน่อยแต่เด็กๆก็พอนั่งได้นะครับ ส่วนอันนี้ ถ่ายมาให้ดูเฉยๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกันไม่ไหวเลยครับ เร็วมากแต่บางคนอาจจะชอบนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเร็วทีเดียว ถือว่ากรี๊ดกันใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ เป็นดินแดนของเอลซ่าอาเรนเดลนะครับ นี่มีโชว์เด็กมาโชว์กันด้วยนะครับ และนี่เลย ออกแบบได้สวยมากครับอาเรนเดล เมืองของเอลซ่า ถือว่านี่เจอแอนนาด้วยเนี่ย อันนี้เราเข้าไปที่เล่นของ เอลซ่านะครับของ Frozen นะครับ ก็ต่อคิวกันพอสมควรเลยคน ก็นิยมกันเยอะนะครับสำหรับ เครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ก็ต่อคิวกันไปครับ เพื่อที่จะเข้าไปใน ดินแดน Frozen ก็จะมีตัวละครต่างๆในเรื่อง Frozen นะครับ มาคอยต้อนรับพวกเรานะครับโอลาฟก็มีเด็กๆก็ชอบ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะฮะก็ทำให้ออกมาได้ดูเป็นธรรมชาติมากเลยครับท่าทางแล้วนี่เอลซ่า ตัวละครเอก ของเรานะครับแล้วมีพวกโท นะครับน่ารักทีเดียวครับทำออกมาได้สนุกเลย ฉากจบก็เป็นพลุอลังการ นะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็น Small World นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เด็กๆก็ สบายๆเช่นกันครับ แต่สุดท้ายขาดไม่ได้เลยอันนี้ พลุนั่นเอง ถือว่าเป็นฉากจบของทริป Disneyland Hongkong ได้อย่าง ประทับใจและนี่ พลุปิดท้ายนะครับ finale อลังการงานสร้างเลย เด็กๆประทับใจมากครับ ก็ จะกลับมาอีกแน่นอนครับฮ่องกงครับ บ๊ายบาย